สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถสีชมพูขอนแก่นไปมหาสารคามนะครับ ซึ่งอยู่ตั้งอยู่ในบขสสามจังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่ตั้งของบริษัทรถสีชมพูขอนแก่นสารคาม ก็อยู่ใกล้ Family Mart นะครับ ซึ่งวันนี้ที่ผมมาขึ้นรถนะครับ ผมก็มาแต่เช้าเลยนะครับ หวังว่าจะมาขึ้นรถเที่ยวหกโมงเช้าแต่ไม่ทันนะครับ รถเที่ยวแรกเป็นรถตีห้านะครับ เที่ยวที่สองเป็นรถหกโมงเช้า ผมเลยได้ขึ้นรถเที่ยวเจ็ดโมงครึ่งนะครับ เป็นเที่ยวที่สาม จุดนี้ก็เป็นจุดช่องขายตั๋วนะครับ ก็ราคาค่าตั๋วจากขอนแก่นไปมหาสารคาม ก็อยู่ในราคา หกสิบ บาทนะครับ ชำระค่าตั๋ว หกสิบ บาท แล้วก็ได้ตั๋วมานะครับ แล้วก็มานั่งรอ ที่นั่งรอนั้นก็มีมากมายนะครับ พอได้ถึงเวลาที่รถจะออก เขาก็จะเรียกให้เราไปขึ้นรถนะครับ แล้วก็เราก็ยื่นตั๋วให้เขาฉีก แสดงว่าเราจะมาขึ้นรถ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ